ผมก็คิดว่าตายแล้วยังไงก็ตายปาล์มผม แรงครับ ผมก็ว่าหมดหวังแล้วครับใจผมปาล์มนี่เฉามากเลยครับฉีดได้ห้าวันผมมาดูเออใบมันมันขึ้นเนาะ พอใช้แล้วมันเปลี่ยนสภาพทันทีใจชื้นขึ้นมาลูกใหม่ๆเริ่มออกแล้วคงไม่ต่ำห้าตันอย่างปีนี้โรคแมลงก็น้อยมากเรื่องปุ๋ยเคมีนี่จะน้อยลง ใช้เพียวแล้วนี่ต้นมันก็ใช้ได้ลูกมันก็ออกมาดกเงี้ยเห็นทลายปาล์มแล้วก็ปลื้มใจแล้วครับความปลื้มใจกลับมาแล้วครับความหวังมีมาเต็มๆแล้วตอนนี้
ซุปเปอร์เพียว ขวดเดียวเอาอยู่ โปรโมชั่น ช่วงแนะนำสินค้า ซื้อซุปเปอร์เพียว สอง ขวด ราคาปกติ สองพันสามร้อยแปดสิบ บาท พิเศษสุดๆ ลดเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ท้าให้ลอง รับรองจะติดใจ สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สี่ เก้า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  หรือ ศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดห้าสี่ เก้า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  ไลน์ แอดเกษตรเพียว